สวัสดีค่ะโบค่ะ beauyogarabbit นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป tutorial นะคะ ในการทำท่าฉีกขาในแบบ middle split นะคะ หรือที่เรียกว่า straddle split หรือท่าฉีกขาตรงกลางนี่เองนะคะ ก็โบเคยทำวิดีโอท่าฉีกขาเนี่ยเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะ แต่วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอใหม่ที่มีเทคนิคนะคะ ที่ถ้าทำทุกวันเนี่ยก็จะทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ขอบอกก่อนตรงนี้เนาะว่าท่าฉีกขาหรือท่าอะไรก็ตามที่เป็นท่า flexibility นะคะ เราจะต้องให้เวลานะคะกับร่างกายของเรานะ พยายามทำทุกวันนะ ทำซ้ำๆบ่อยๆ แต่ทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าร่างกายเราไปไหวแค่ไหนอย่าไปฝืนนะ อย่างตัวโบเนี่ยทำทุกวันนะคะ ตอนเด็กๆทำไม่ได้นะ เพิ่งจะมาฝึกทำตอนโต ก็ประมาณเกือบปีนะคะ ที่เราจะฉีกขาในแบบ straddle split ได้ แต่ถ้าทำตามนี้โบเชื่อว่าประมาณ หนึ่งหรือสองเดือนนะคะ เราก็จะฉีกขาได้อย่างสมบูรณ์แล้วไปฝึกกันเลย เราจะเริ่มต้นยืนที่เสื่อก่อนนะคะ ยืนเท้าแยกห่างกันแบบนี้นะ แล้วเราค่อยๆนะคะ ก้มลงไปช้าๆนะ จับศอกฝั่งตรงข้ามห้อยศีรษะตรงนี้เป็น warm up เล็กน้อยนะ เราค่อยๆเหวี่ยงขวาซ้ายขวาซ้าย หายใจเข้าลึกนะ หายใจออกยาวค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้เราวางมือลงไปที่แผ่น mat แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเท้าแยกห่างออกนอกขอบ mat นะคะ หรือว่าห่างจากสะโพกของเราไปนิดนึงในกรณีที่เราไม่มี mat เนาะ หายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกค่ะ เราจะพับตัวลงไปนะ ก้มศีรษะลงไปถ่ายน้ำหนักมาที่นิ้วเท้า
Three, two,
เราจะอยู่ที่ท่านี้นะคะสามสิบ
one, go.
วินาที อ่า ก้มลงไปเยอะๆนะ ถ้าใครเดินมือเข้าไปได้ คือจะอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่สามารถที่จะเดินมือเข้าไปได้นะ เราก็ เดินมือเข้าไปได้อีกเลย
Halfway there.
แล้วมุดหัวเข้าไป นิดเดียวนะ
Three, two,
โอเคค่ะ
one,
ครบแล้วนะ
rest.
หายใจเข้าเราจะยกศีรษะขึ้นมา เสร็จแล้วหายใจออกเราเดินเท้าเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะ ประมาณเท่าหัวไหล่ของเรา แล้วบิดปลายเท้าออกไปด้านนอกค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆนั่งยองๆลงไปแบบนี้นะคะ เข่าจะแยกออกนะคะ แล้วพนมมือ ตรงนี้ถ้าใครแบบว่าตึงมากๆที่วางส้นเท้าไม่ได้อย่างเงี้ย หาอะไรมาลอง อาจจะเป็นผ้าขนหนูเนาะ ม้วนกลมๆแล้วรองใต้ส้นเท้าแบบนี้ได้นะคะ ถ้าใครไหววางส้นเท้าลงไปเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
Three, two, one, go.
สามสิบ วินาที ถ้าไม่ไหววางมือด้านหน้าได้นะคะ ถ้าใครไหวพนมมือ แล้วกางข้อศอกออกด้วยนะ อย่าลืมที่จะหายใจค่ะ สามสิบ วินาทีเอง
Halfway there.
แป๊บเดียวนะ
Three, two, one, rest.
โอเคค่ะ ครบแล้วนะ เสร็จแล้วเราจะปรับตัวลงนั่งลงไปนะ เดี๋ยวจะหันหน้าเข้าหากล้องนิดนึง เสร็จแล้วเราจะส่งขาขวานะ อันนี้ทำตรงข้ามกับทุกคนนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะ อันนี้เปิดขาไปด้านข้างแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะหันหน้าไปทางขาขวาก่อน ถ้าไหวจับ ถ้าใครไม่ไหวอาจจะเอาผ้านะคะ มาจับคล้องที่เท้าแล้วจับ
Three,
หายใจออกค่ะ
two,
พับตัวลงไป
one, go.
ตรงนี้ สิบห้า วินาที
Halfway there. Three, two, one,
อ่ะครบแล้วค่ะ
rest.
หายใจเข้ายกขึ้นมา เสร็จแล้วหายใจออกนะ เราจะสอง option นะคะ วางข้อศอกลงไปที่พื้นหรือจับไปที่ขอบเท้า เสร็จแล้ววาดมือขวาไปจับที่ปลายเท้าเลยค่ะ
Three,
เราจะอยู่ตรงนี้อีก
two,
สิบห้า
one,
วินาที
go.
เงยหน้ามองด้านบนเลย หายใจ ไว้นะ
Halfway there.
มันจะรู้สึกยืดตรงสีข้างตรงนี้ด้วยนะคะ
Three, two,
โอเค
one,
ครบแล้วค่ะหายใจเข้า
rest.
ยกขึ้นมาช้าๆ หายใจออกนะ เราจะวางมือไปด้านหน้า เสร็จแล้วหายใจออกค่ะ คอพับลงไป นี่ก็คล้ายๆเป็น middle split แบบ
Three,
ครึ่งหนึ่งนะ
two,
เราขออยู่ตรงนี้
one, go.
สิบห้า วินาทีค่ะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ เราอาจจะวางศอกแค่นี้นะคะ ถ้าใครไหวไป เลย
Halfway there. Three, two, one, rest.
หายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกค่ะ เปลี่ยนข้างนะ ส่งขาซ้ายไปด้านข้างเลยค่ะ เหมือนเดิม จับไปที่ปลายเท้าหรือขอบเท้านะคะ
Three,
หายใจออกค่ะ พับลงไป
two, one, go. Halfway there. Three, two, one, rest.
ครบแล้ว หายใจเข้าอ่ะยกขึ้นมา หายใจออกคราวนี้นะ เราจะวางศอกลงไปหรือจับไปที่ขอบเท้า หายใจเข้าวาดมือซ้าย ถ้าไม่ไหวจริงๆอยู่แค่นี้ได้
Three, two, one, go. Halfway there. Three, two, one, rest.
หายใจเข้าอ่ะยกขึ้นมาเลย หายใจออกเราจะวางมือลงไปตรงด้านหน้านะคะ แล้วพับตัวลงไปเป็น
Three,
half middle split นะแบบครึ่งเดียวไม่ไหวนะคะ
two, one, go.
เราอาจจะอยู่แค่นี้ หรือถ้าใครแบบตึงมากๆจริงๆนะ เราสามารถที่จะเอาหมอนมาวางข้อศอก ได้นะคะ
Halfway there.
Three, two, one, rest.
โอเค หายใจเข้าค่ะ ยกขึ้นมาช้าๆ หายใจออกค่ะ เป็นท่า butterfly เลยนะ ประกบเท้าเข้าหากัน เราขยับซ้ายขวาซ้ายขวานะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเอามือไปแตะที่หัวเข่าก่อน สมมติมันลอยขึ้นนี้นะ หายใจออกค่ะ เราลองผลักแขนซ้าย หายใจเข้า หายใจออกแขนขวา หายใจเข้า หายใจออกซ้าย หายใจเข้า หายใจออกขวา
Three,
โอเคค่ะ
two,
จับขอบเท้าหรือจะวางด้านหน้าก็ได้
one, go.
หายใจออกพับลงไปเลยค่ะ ขออยู่ตรงนี้หนึ่งนาที บางคนไม่ไหวจริงๆก็อาจจะอยู่แบบ
Halfway there.
ก็ได้นะคะ หรือหาอะไรมารองใต้ข้อศอกได้แค่นี้ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ ไม่ต้องดึงตัวเองลงมากเกินไป เพราะว่าเราอาจจะบาดเจ็บที่หลังของเราได้นะ
Three, two, one, rest.
หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆขึ้นมาช้าๆเลยค่ะ หายใจออกคลายก่อนนะ เราดึงเข่าเข้ามาชิดติดกันค่ะ ก้มศีรษะโอเค ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ท่า half frog นะคะ ถ้าเราไม่มีที่รองเข่านะ เราอาจจะใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กแบบนี้นะคะ รองไปที่หัวเข่าสักนิดนึง มันจะช่วยทำป้องกันไม่ให้เราเจ็บเข่านะคะ แบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือที่โบชอบนะคะ ก็คือที่รองเข่า อันนี้ซื้อที่ Decathlon มานะ วางลงไปนะคะ โดยที่เข่าขวานะคะ จะงออยู่แล้วให้ปลายเท้าเนี่ยออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ จะเป็นท่าฟร็อกโดยเข่าเนี้ยจะทำมุม เก้าสิบ องศา ขาซ้ายนะคะ สไลด์ไปด้านข้าง ตรงนี้ไม่ไหวจริงๆ เอาหมอนมาวางได้เลยนะคะ
Three,
ถ้าไม่ไหวนะ
two,
ค้างแค่นี้
one, go.
นะ หนึ่งนาที แต่ถ้าเราไหวนะคะ เราก็ค่อยๆวางศอกลงไปนะ คือท่าเนี้ยมันจะมีท่าแบบท่าเต็มก็คือสองขา ซึ่งโบเคยทำแล้วก็มันเจ็บมากเลย แล้วก็ถ้าไม่ใช้ที่รองเข่าเนี่ย ก็คือเจ็บมากนะ ก็หาผ้าขนหนูมารองสักนิดนึงนะคะ ช่วย support ถ้าใคร ไปได้อีกก็ไปได้นะ
Halfway there.
Three, two, one, rest.
โอเค ครบหนึ่งนาทีแล้ว เราค่อยๆดึงขาเข้ามาช้าๆนะคะ นั่งคุกเข่าแป๊บนึงเป็นการพัก โอเค เราเหลืออีกข้างหนึ่งนะ ผ้าขนหนูหรือที่รองเข่าไปที่เข่าซ้ายนะคะ อย่างเดิม เหมือนเดิมนะ เก้าสิบองศาแล้วแบะ เท้ากระดกเท้าชี้ปลายเท้าไปทางโน้น เหยียดขาขวาไปด้านข้าง ถ้าไม่ไหวเราอาจจะอยู่แค่นี้นะคะ
Three, two,
แรกๆ
one,
ไปแล้วหนึ่งนาทีจับเวลา
go.
ถ้าใครไหววางข้อศอกลงไป
Halfway there.
อีกนิดเดียวนะ
Three, two, one, rest.
โอเคค่ะ ครบแล้วค่อยๆแกะออกมาแล้วมันจะแบบยากนิดนึง โอเคค่ะ แล้วชันเข่าขึ้นมานะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่กำแพง โอเค เสร็จแล้วเราจะเข้าไปที่กำแพงนะคะ เราค่อยๆนอนหงายลงไปก่อนนะ แล้วตะแคงเนี่ยเอาก้นเข้าไปแบบชิดกำแพงแบบนี้เลยนะคะ ให้ชิดๆเลย เสร็จแล้วยกขาขึ้นไปบนเพดานนะ ตรงนี้หายใจเข้าก่อน แล้วหายใจออกค่อยๆกางขาแยกนะคะ
Three, two, one,
เราจะอยู่ตรงนี้
go.
สองนาทีนะคะ เราไม่ต้องเอามือดึงนะ แค่เอามือจับไปที่ต้นขาด้านในนะคะ เพื่อให้แบบความร้อนจากมือของเรานะคะ มันช่วยเปิดกล้ามเนื้อนะคะ เปิดร่างกายของเรา แล้วก็ใช้แรงโน้มถ่วงค่อยเปิดเอานะ สองนาทีค่ะ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะ
Halfway there.
ใกล้ละใกล้ละใกล้สองนาทีแล้ว ห้าวินาที
Three, two, one,
โอเคค่ะ
rest.
ครบสองนาทีแล้วมันจะเข้ายากนิดนึงเราต้องค่อยๆแกะมันเข้ามานะ แล้วก็รวบขามาชิดติดกันตรงกลางแบบนี้ พักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหน โอเคค่ะ ค่อยๆนอนตะแคงนะคะ แล้วดันลำตัวขึ้นมา กลับไปที่แผ่นแมทเลย แมทแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มาที่แมทแล้วนะคะ ก็ค่อยๆแยกเท้าห่างนะคะ แล้วก็วางมือลงไปนะ
Three, two,
ตรงนี้ขอ
one, go.
ยี่สิบ วินาทีนะ เราค่อยๆแยกขาออก ถ้าไม่ไหวเนี่ย เราวางแค่นี้นะคะ เอาเท่าที่เราไหวนะ ถ้าไหวเราค่อย ๆ
Halfway there.
ออกไปเรื่อยๆ แล้ววางข้อศอกลง ยี่สิบ วินาที
Three, two, one, rest.
โอเค ครบแล้วนะ เราค่อยๆนั่งลงไปนะคะ โอเค วางมือด้านหน้าเลย
Three,
ขอ
two,
พับตัวตรงนี้อีก
one, go.
หนึ่งนาที ถ้าไม่ไหวจริงๆนะ อย่าไปแบบเข้าท่าแบบนี้ค่ะ โค้งหลังให้เราเก็บหลังตรงไว้แล้ววางศอกลงไปที่หมอนหรือที่บล็อกก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าใครไหวค่อยๆพับลงไปช้าๆ
Halfway there.
Three, two, one, rest.
โอเค ครบแล้ว เราค่อยๆดันขึ้นมาซะเดี๋ยวเรามาลองเข้าท่านะวันอันนี้เมื่อกี้ที่เราทำมันก็เกือบจะฟูลแล้วแหละ แต่ว่าเราอยากจะให้มันแบบ ร้อยแปดสิบ องศาเลยอะเราให้วางมือไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วดันก้นขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆดันสะโพกมาด้านหน้าช้าๆ ได้แล้วนะคะ จากการ warm up เมื่อกี้ นะ หายใจออกค่ะ ลองพับตัวทีหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะ ก็จะมีบางคนที่ทำได้นะคะ หรือบางคนอาจจะทำได้นิดเดียวนะคะ ขอให้พยายามหมั่นทำนะคะ ทุกวันทุกวันนะ เหมือนกับเราหยอดกระปุกให้กับความยืดหยุ่นของร่างกายของตัวเองนะคะ แล้ววันหนึ่งเราก็จะทำได้เองนะ ถ้าเราทำบ่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ